สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 20 นะครับมกราคม 2568 นะฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับฮานอยเฉพาะกิจนี้จะออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะของทุกวันทุกวันนะครับต้อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับจดไปเลยนะครับจดไปเลยนะ2กับ3นะครับเน้นที่3นะวิ่งลูดนะครับ ส่วน2กับ3ชุดวินก็5 6 7 8นะครับวินกันนะสำหรับคู่เจาะก็จะเป็น2 5 5 2 2 6 6 2นะครับ2 7 7 2นะครับ2 8 8 2นะครับ2 3 3 2นะครับกันไว้นะ3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3นะครับแล้วก็3 3นะครับ ชุดวินนะครับ2 3 5 6 7 8วินกันนะใครวินไม่เป็นก็หัดไปนะครับถามคนที่อยู่ข้างๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คนที่อยู่ข้างเราอ่ะ มีใครอ่ะ เวลาเราขึ้นรถเมล์อ่ะ <laughs> ก็ถามคนที่อยู่ข้างๆ <laughs> รูดกับวิ่งเอาที่3เป็นหลักนะครับใครชอบ2ก็จัดไปนะตามนี้นะครับโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะเอาเนี่ยมาดูลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปนะครับ อันนี้คือฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็น ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดค่อยๆดูไปนะครับเรียงกันไปนะครับเรียงกันไปฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยกาชาดนี้ก็จะออกประมาณสัก4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับฮานอยกาชาดนะ4 โมงเย็นเหมือนกันนะครับ พร้อมๆกันเลยแหละออกพร้อมๆกันเลยหมุนพร้อมๆกันเลยประมาณนี้นะครับ ครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับฮานอยกาชาด6กับ7นะครับ6กับ7นะเน้นที่7นะครับเรา6นะครับสำหรับรูดวิ่งนะ ส่วนคู่เจาะคู่วินของเขาก็2 3 4 5 6 7นะวินกันนะครับจับคู่กันเรียงไปลำดับเอามองไม่เห็นหมดเนี่ยเนาะ เอายังไงล่ะคะเนี่ย ลืมไป ที่มองไม่เห็นหมดเลยครับมองเห็นหมดแล้วค่ะเนี่ยเปรียบแล้ว2 6 6 2 2 3 6 6 3 4 6 6 4 5 6 6 5 6 6ครับ2 3 2 7 7 2 3 7 7 3 4 7 7 4 5 7 7 5 6 7 7 6กันไว้นะครับประมาณนี้นะเห็นนะครับประมาณนี้นะครับ6กับ7ลูดวิ่งนะครับเน้นที่7นะฟันธงที่7นะครับตามนี้นะครับ จดเอาพันอยู่เนาะ ครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นฮานอยครับฮานอยพิเศษนะครับลำดับต่อไปนะ ฮานอยต่อไปก็เป็นฮานอยพิเศษนะครับสักครู่นะครับฮานอยพิเศษ ครับฮานอยพิเศษนะครับสักครู่นะครับ ฮานอยพิเศษนี้ก็จะออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็นถึง 5 โมงครึ่งนะครับ เวียดนามนะครับเลขเวียดนามนะเลขเวียดนามนะครับประมาณนี้นะครับ เลขเวียดนามนะครับฮานอยพิเศษนะครับสักครู่นะ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับฮานอยพิเศษนะครับโอ้มันจะจามขออภัยด้วย <coughs> เอ่ย จดเอานะครับจดเอานะ เอานะ ฮานอยพิเศษออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับ 5 โมงเย็นนะ เด่น8กับ9นะครับเด่น8กับ9นะ คู่กันก็4 5 6 7นะครับใครชอบ4 5 6 7ก็จัดได้นะครับไม่ใช่ว่าจะมาเอาเฉพาะ8กับ9นะเพื่อ8กับ9มันไม่มานะครับชอบ5อย่างนี้ก็5ไปลูดไปวิ่งได้ไปจับคู่ได้นะครับ ชอบ6ก็เอา6ไปจับคู่ได้นะครับประมาณนี้นะไม่ใช่ว่าชอบเฉพาะไม่ชอบ8ไม่ชอบ9เงี้ยอาจจะมาชอบ4กับ5หรือ6กับ7ก็ได้นะครับสามารถที่จะนำไปทำเงินได้นะครับประมาณนี้นะ จดเอานะครับ จับคู่กันเขาเรียกคู่เจาะคราวนี้8 4 4 8 8 5 5 8จดไปนะครับจดไปนะ จดไปนะครับตามนี้เลยนะครับ ครับโอเคนะครับทันอยู่เนาะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะไปดูที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกตินะ ฮานอยปกตินะครับ ลำดับต่อไปก็ไปที่ฮานอยปกติฮานอยปกตินี่ก็จะออกเวลาเอา ฮานอยปกตินี่จะออกเวลา6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็น เอา ครับเตรียมจดนะครับจดเลยนะครับตามนี้นะครับฮานอยปกตินี่ก็จะออกเวลา6 โมงเย็นนะครับ4 กับ 5นะครับเน้นที่5นะ4 5 4 9 9 4 4 0 0 4 4 0 0 4นะ4 1 1 4 4 2 2 4 4 5 5 4นะครับ5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5แล้วก็5 5นะครับ สำหรับสาย วิ่งรูดก็เน้นที่5นะครับใครชอบ5ก็จัดไปนะครับใครชอบ9กับ0ใครชอบ0กับ1ใครชอบ1กับ2ก็เอาไปใช้ได้นะประมาณนี้มันจะอยู่ในนี้แหละ1ตัว ครับ1ตัวนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ลำดับต่อไปฮานอยสุดท้ายนะครับฮานอยสุดท้ายนี่ก็จะเป็นฮานอยนะครับเป็นฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP นี่ก็จะออกเวลา1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะครับ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งนะของทุกวันทุกวันนะครับ ฮานอย VIP นะครับ ออกเวลา1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งทุกๆวันทุกๆวันนะครับเตรียมกระดาษเขียนเอานะครับ มองเห็นไหมเนี่ย ครับ8กับ9นะครับ8กับ9นะ8กับ9 8 9กับ4 5 6 7นะครับ8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8 8 7 7 8แล้วก็8 8กันไว้เลยนะ9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9 9 7 7 9นะครับตามนี้เลยนะครับ9 8 8 9ตามนี้เลยนะครับชมชอบก็ค่อยจัดนะครับสำหรับฮานอยก็มีให้ชมทุกๆวันรวมมิตรนะครับแบบนี้นะแบบรวมมิตรอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ ต้องมีทีธรรมดาก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด สติ๊กเกอร์ส่งมาให้อาจารย์ด้วยนะครับประมาณนี้นะจะได้รับทราบจะได้รู้ว่าดูได้ดูอะไรพวกนี้นะครับครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับฮานอย VIP เป็นฮานอยสุดท้ายนะครับโชคดีโชคดีนะครับ ครบแล้วทุกฮานอยแล้วนะ5ฮานอยแล้วนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ